สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ อาตี๋นะครับ มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผม และร้านอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิกผมแท้ 100% นะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับผม จะเป็นงานทอแสกกลางแบบซิลนะครับผม จะเป็นงานทอแสกกลางหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นงานฟิกแสกนะครับ ไม่สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ มีเฉพาะแสกกลางนะครับผม เรามาดูรายละเอียดงานกันเลยนะครับผม จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ 100% นะครับผม จะเป็นงานทอมือบริเวณแสกนะครับผม หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับผม หรือ 17 นิ้วนะครับผม สามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับผม ไม่อบไม่ร้อนนะครับ วิกผมแท้นะครับ จะระบายอากาศได้ดีนะครับผม แต่ถ้าเป็นวิกเส้นใหม่นะครับ จะดูดความร้อนเข้ามานะครับผม รายละเอียดรอบทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม สีของสินค้านะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยแสกกันนะครับผม ทรงแสกของเขาจะเป็นงานทอแสกหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ เนียนนะครับผม สามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับผม สีของสินค้าคือสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม วิกผมแท้นะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับผม แต่จะมัดรวบได้แบบต่ำๆนะครับผม สามารถเอาไปยืดได้อบไอน้ำได้ทำสีใหม่ได้นะครับผมทำความสะอาดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดด้านในกันนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับ อยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผม ด้านในจะเป็นงานทอผ้ากันระคายเคืองไม่คันนะครับผมนี่นะครับ น้ำหนักเบานะครับผม สิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม ถ้าลูกค้าไม่มีผมนะครับ สามารถใส่วิกได้เลย ถ้าศีรษะเหมือนทรงเหมือนของผมสามารถใส่วิกเข้าไปได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าลูกค้ามีผมนะครับ ลูกค้าใส่เน็ตเก็บผมก่อนนะครับผม ข่าวดีสำหรับคนกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมมีบริการจัดส่ง 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมสามารถสั่งได้ตลอดเวลาเลยนะครับทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผม ลูกค้าสั่งเที่ยงคืนได้รับไม่เกิน ตี 3นะครับผมลูกค้าสั่ง 8 โมงเช้าได้รับไม่เกินเที่ยงนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋วิกผมและช่องอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ